แผนกของหวานนี่ลาภพระอาหารเสือจริงๆนะครับลุ้นทุกวันนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับนี่ เด้อนี่นะครับ ในกระสอบนี้นะครับนี่ สงสัยจะเป็นขนมที่ญาติโยมใส่บาตรมานะครับ เมื่อวานนี้วันพระนะครับ วันนี้ นะครับ ก็เลยนำเอาขนมที่ญาติโยมนะครับนำมาทำบุญใส่บาตรนะครับนี่ เจ้าหน้าที่นะครับ เก็บถ่ายบาตรนะครับ ของครูบาอาจารย์แล้วก็รวมใส่กระสอบไว้นะครับ มาให้แม่ขาวแม่ชี ไม่ยังบานนี้ มาแก้มือใหม่ <laughs> เอาว่างที่นี่มาอีหยังนี่
แก้มือใหม่ ขนมบ้าบิน
ขนมบ้าบิน
น้องเอามาให้แต่บัน
โอ้ย ว่าเป็นตำว่าเป็นตำบัก <laughs> ตำบักหวายนะครับ ขอโทษขออภัยเมื่อวานนี้ รอลุ้นตำบักหวายนะครับ บุญไม่ถึงนะครับ เนื่องจากอยู่ด้วยกันเยอะนะครับ ร้อยต้นๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนบ้างนะครับ ก็เลยนี่นะครับลาภพระอาหารเสือจริง ๆ นะครับนี่ โยมเขาถวายขนมบ้าบินนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ แม่ชีธัญนันตลุวันนะครับแม่ชีเพนนะครับ มาพรายแผนกของหวานนะครับนี่ ต้องรอสักครู่นะครับ คงเหลือไม่มี นะครับ พวกกล้วยพวกอะไรคงไม่มีแล้วนะครับ เหลือแต่ขนมนะครับนี่ ไปถวายพระนะครับ หรือถ้ามาสายหน่อยก็จะมีญาติโยมนะครับ มาจังหันที่วัดนะครับ แต่ว่าเนื่องมาตอนเช้านะครับ ก็เลยเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่ มีพ่อขาวนะครับ ผู้บำเพ็ญตนนะครับ ผู้บำเพ็ญตน มาสร้างประโยชน์นะครับ สร้างคุณงามความดีบำเพ็ญบารมีเพิ่มที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ ช่วยทำความสะอาดที่โรงครัวนะครับ ตอนเช้าก็ไปทำวัดสวดมนต์ที่วิหารนู่นนะครับ ทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดช่วยแม่ชีแม่ขาวที่โรงครัวนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่รับภัตตาหารนะครับ อาหารบิณฑบาตที่บิณฑบาตมานะครับ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ